คำว่า Bull Market และก็ Bear Market นั้นนะครับใช้กันอย่างแพร่หลายเลยนะครับในตลาด Forex และก็ตลาดเงินอื่นๆนะครับซึ่งในวิดีโอนี้นะครับผมจะพาคุณไปรู้จัก 2 คำนี้กันนะครับว่ามันคืออะไร และถ้าคุณพร้อมแล้วนะครับไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการการเงินวันละคำนะครับผมเอ็มจิรยุทธจิรพัฒน์ครับ และคำศัพท์ที่เราจะมาเรียนรู้กันใน EP นี้นั่นก็คือคำว่า Bull Market และก็ Bear Market ครับซึ่งคำว่า Bull Market ในภาษาทางการเงินนะครับหมายถึงตลาดกระทิงนะครับหรือสภาวะที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับและที่เราเรียกว่าตลาดกระทิงนะครับก็เพราะว่าสภาวะของตลาดนั้นนะครับมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับที่เหมือนกับกระทิงนั้นขวิดราคาขึ้นไปนั่นเองครับเราจึงเรียกว่า Bull Market นะครับหรือตลาดกระทิงนั่นเองครับส่วนสภาวะกระทิงหรือว่า Bull Market นี้นะครับจะถูกแบ่งเป็น 3 ช่วงระยะเวลานะครับได้แก่ 1. ระยะสะสมหุ้นครับซึ่งระยะสะสมหุ้นนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่ราคานั้นมีการเคลื่อนไหวที่น้อยมากนะครับหรือเป็นช่วงแรกที่ราคานั้นเป็นช่วงเริ่มต้นของแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองครับจึงทำให้เทรดเดอร์นี่นะครับมีการซื้อช่วงนี้กันเยอะนะครับและส่วนมากนะครับเทรดเดอร์จะซื้อหุ้นช่วงนี้เก็บไว้นะครับเพราะว่าราคานั้นลงมาค่อนข้างมากนะครับจึงทำให้เทรดเดอร์นั้นนะครับซื้อหุ้นในช่วงนี้ได้ถูกนะครับแล้วก็ เก็บหุ้นไว้เก็งกำไรระยะยาวนั่นเองครับแต่ก็ยังมีเทรดเดอร์อีกหลายๆคนนะครับที่ยังไม่กล้าซื้อหุ้นช่วงนี้นะครับเพราะว่าเขายังไม่แน่ใจนะครับว่าเทรนด์ช่วงนี้หรือว่าสภาวะในช่วงนี้คืออะไรกันแน่นั่นเองครับ ทีนี้นะครับไปดูระยะที่ 2 กันเลยดีกว่าครับระยะที่2นะครับก็คือระยะกักตุนหุ้นนะครับซึ่งระยะนี้นะครับเทรดเดอร์เริ่มรู้แล้วนะครับว่าระยะนี้นะครับเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับจึงทำให้เทรดเดอร์หลายต่อหลายคนนะครับซื้อหุ้นในช่วงนี้นะครับมากกว่าระยะสะสมหุ้นนั่นเองครับและระยะที่3นะครับก็คือระยะตื่นทองนะครับซึ่งระยะนี้นะครับเป็นระยะที่ราคานั้นเป็นขาขึ้นติดต่อกันหลายวันนะครับและทำให้เทรดเดอร์นะครับมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ซื้อหุ้นช่วงนี้มากที่สุดนั่นเองครับจึงทำให้ราคาในช่วงนี้นะครับมีการปรับตัวขึ้นหลายเท่านะครับ และถ้าหากว่าราคานั้นนะครับมีการปรับตัวขึ้นจนเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับเทรดเดอร์บางส่วนนะครับก็จะทำการขายหุ้นออกเรื่อยๆนะครับและพอเทรดเดอร์ท่านอื่นนะครับเห็นว่าราคานั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มนะครับก็จะทำให้เขานะครับรีบพากันขายหุ้นออกไปเรื่อยๆนะครับจึงส่งผลให้ช่วงเวลาต่อมานะครับเป็น ระยะเริ่มต้นของแนวโน้มขาลงนั่นเองครับ ทีนี้นะครับไปดู bear market กันบ้างดีกว่าครับ ซึ่งคำว่า bear market นะครับก็คือตลาดหมีนะครับหรือแนวโน้มขาลงนั่นเองครับ และที่เราเรียกว่าตลาดหมีนะครับนั่นก็เพราะว่าสภาวะของราคานั้นเป็นแนวโน้มขาลงนะครับที่เหมือนกับว่าโดนหมีตบราคาลงมานั่นเองครับ ส่วนสภาวะ bear market นะครับหรือว่าตลาดหมีนี้นะครับจะถูกแบ่งออกเป็น 3 ระยะเช่นเดียวกันนะครับ ได้แก่ 1 นะครับระยะแจกจ่ายครับ ซึ่งระยะแจกจ่ายนี้นะครับเป็นช่วงที่ราคานั้นมีการปรับตัวสูงขึ้นจากความเป็นจริงนะครับในช่วงที่เทรดเดอร์นั้นนะครับซื้อในระยะสะสมหุ้นนั่นเองครับ จึงส่งผลให้ช่วงนี้นะครับเทรดเดอร์พากันขายหุ้นเพื่อทำกำไรในช่วงนี้ค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ทำให้ช่วงนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นของแนวโน้มขาลงนั่นเองครับ ส่วนระยะที่2นะครับก็คือระยะตกใจนะครับ ซึ่งระยะนี้นะครับเทรดเดอร์เริ่มรู้กันแล้วนะครับว่าระยะนี้หรือว่าช่วงเวลานี้นะครับเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ จึงทำให้เทรดเดอร์หลายคนนะครับพากันขายหุ้นมากกว่าระยะแจกจ่ายนะครับ แล้วก็เริ่ม stop loss กันแล้วนะครับ เพราะว่าคิดว่าราคานั้นไปต่อไม่ไหวนั่นเองครับ และช่วงสุดท้ายนะครับ หรือว่าระยะที่3นะครับก็คือระยะรวบรวมกำลังใจนะครับ ซึ่งระยะนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่แนวโน้มนั้นเป็นแนวโน้มขาลงติดต่อกันหลายวันนะครับ หรือเป็นช่วงเวลาที่ราคานั้นตกต่ำที่สุดอีกด้วยนะครับ จึงทำให้เทรดเดอร์มากมายนะครับ ได้ทำการขายเพื่อทำกำไรนะครับ หรือว่า take profit แล้วก็ stop loss เพื่อหยุดขาดทุนในระยะเวลานี้มากด้วยเช่นกันครับ แต่ก็ยังมีเทรดเดอร์อีกหลายคนนะครับที่เชื่อว่าช่วงเวลานี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่น่าซื้อหุ้นเก็บไว้นะครับ เพราะว่าราคานั้นได้ลงมาต่ำแล้วนะครับ เพราะเขานั้นคิดว่าราคานั้นน่าจะมีการกลับตัวขึ้นเร็วๆนี้นั่นเองครับ และนี่นะครับก็คือความหมายของคำว่า bull market แล้วก็ bear market นะครับ แล้วก็ช่วงระยะเวลาต่างๆของ bull market แล้วก็ bear market นะครับ และถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เราด้วยนะครับ และอย่างหนึ่งนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้จากเราครับ ขอบคุณครับ